โอ้ยดีไซน์ด้านนอกคือสวยงาม สีก็สวยแม็กไลเนอร์ก็สวยสำหรับคันนี้ไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่ารถเกรด A แบบนี้แล้วเป็น สี่ ประตูยกสูง Prerunner ด้วย สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะน้องเอิญจะนำเสนอเป็นรถกระบะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G สี่ ประตู Prerunner ยกสูงนะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาเข้มค่อนข้างหายากเลยค่ะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูด้านในเดี๋ยวเอิญให้ดูกระจังด้านหน้า ดีไซน์ของเขาก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นที่ minor change แล้วนะคะ ดูได้จากกระจังด้านหน้าเลย จะมีการเปลี่ยน ปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะคะ จะเป็นโครเมียม ทั้งหมด แต่อันนี้ตรงกลางนะคะจะตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black แล้วก็ยังตัดขอบเป็นโครเมียมอยู่นะคะ ช่องลมด้านล่างเป็นสีดำ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือจับเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้จะได้เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วค่ะ เปิดปิดประตูผ่านมือจับได้ มีคิ้วบังลมมาให้ มีบันไดมาให้นะคะ ด้านด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด ด้วย แล้วก็ยางนะคะ ยางจะได้ยี่ห้อดันลอปค่ะ ขนาดยางคือ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด สภาพยางยังดีอยู่เลยนะคะ ขับได้สบายๆ สามหมื่น โล สี่หมื่น โล แล้วก็ล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปข้างในนะ ตอนนี้ไปดูสภาพแม็กไลเนอร์กันค่ะ เดี๋ยวคันนี้เอิญพาดูสภาพแม็กไลเนอร์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งใหม่มากๆ เดี๋ยวกันนะ อยากรู้เลยเจ้าของเดิมเนี่ย น่าจะไม่ได้ใช้เลยอะข้างหลังคือใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ อันนี้เอิญไม่ได้พูดเวอร์โอเวอร์เลยนะ ลูกค้าสามารถที่จะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวด้านข้างเนี่ยรุ่นนี้เขาจะเป็นสีเดียวกับแม็กไลเนอร์เลยก็เป็นสีดำนั่นเองนะคะ ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมอุ้ยคันนี้พร้อมใช้งานมากๆค่ะ สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเรามาดูฟังก์ชันบ้างดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย และก็มีกันชนมาให้จากโรงงานเลย ด้านบนกระจกด้านหลังเนี่ยมีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยค่ะ โอ้ยดีไซน์ด้านนอกคือสวยงาม สีก็สวยแม็กไลเนอร์ก็สวย เราไปดูด้านในดีกว่าค่ะ ด้านในนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนดีกว่านะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย ทั้งฟังเพลง ต่อบลูทูธ การขับขี่มีครบ มี cruise control ให้ แล้วก็เป็นปุ่ม push start แล้วด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกสี่บานปรับไฟฟ้าและออโต้ทั้งหมดค่ะ หน้าจอการฟังเพลงเป็น touch screen แล้วนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่อบลูทูธ iPod ยู เอส บี ได้หมดมี เอส ดี card ด้วย แล้วก็แอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ คันนี้จะได้ทั้ง Power Outlet สอง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ มีปุ่ม Start Stop แล้วก็กันการลื่นไถลด้วยค่ะ มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง คันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย และมี Eco Mode Power Mode มาให้ ช่องใส่ของ นอกจากใส่ของแล้วชาร์จแบตไฟบ้านได้อีก สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยค่ะ มีช่อง Cooling Box ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะมี Airbag ให้รอบคันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่มาก ด้านหลัง สภาพเบาะใหม่เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่น ด้านหลังเนี่ยตรงกลางนะคะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่งตรงกลางนะ ก็สามารถนำที่พักแขนลงมาได้ มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง แล้วก็มีแอร์ให้ด้านหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ แล้วก็เรื่องราคาสำหรับคันนี้ไม่แพงเลยค่ะ เพราะว่ารถเกรด A แบบนี้แล้วเป็น สี่ ประตูยกสูง Prerunner ด้วย ไปฟังราคาพร้อมกันด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ สภาพคือยังดียังสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลย และจุด mark ยังอยู่ตำแหน่งเดิมด้วย เอิญจะพูดแล้วก็ดูให้ทุกคันแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้สบายใจได้นะคะ ว่าเครื่องยนต์ของทางโตออโต้คาร์ของเราทุกคันเลยนะคะ ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านและที่สำคัญคือที่โตออโต้คาร์ของเรานะคะมีการรับประกันหลังการขายด้วยนานถึง สี่ ปี รับประกันทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ด้วยค่ะ คันนี้ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็แผ่นเพจสติกเกอร์มอกก็อยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถอยู่ตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ แค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง รีบติดต่อเข้ามานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี Facebook เว็บไซต์ Instagram Line แอด แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วเจอกันถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาดูรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่โตออโต้คาร์ของเราตั้งอยู่เส้นกาญจนาตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ อยู่ข้างฉันและก็เดินไปต่อ ไม่มีใครที่อยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเองและเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามายังมีน้ำตาเท่านั้น และบร หาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและยังงดงามแบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี แล้วเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม